อยากเอาขนมไหม อยากกินนม
ก็ไปกับน้าแฝด
ไปกับน้าแฝด
ทำไมแม่ไม่ซื้อขนม เพราะ
แม่ไม่มีตังค์
ทำไมแม่ไม่มีตังค์อ่ะ แล้วจะสั่งของให้หนูเพื่อ ฮะ อะไร
เดี๋ยวตอนบ่ายแม่ไปรับ แม่รีบไปรับตอนบ่ายนะครับ
พี่พาไปใส่
ตอนหนูกำลังจะนอนอ่ะ แม่มารับหนูด้วยนะ ตอนพวกหนูกำลังจะนอน
ตอนตื่น ตอนตื่น ไปรับตอนตื่น
ไป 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 อยู่ในกล้องไป แม่จะคอยดูในยูทูบนะ
โอเค
แม่ไปรับตอนหนูกำลังนอน ตอนแม่ไปรับตอนกินขนมเสร็จนะ ตอนพวกหนูกินขนมเสร็จ
แม่จะไปรับตอนตื่น ต้องบอกให้ความจริง
แม่จะไปรับตอนตื่น
ไม่เอาอะ อยากให้แม่มารับตอนบ่าย
ไม่ได้ ไม่ได้
หนูจะไปซื้อขนม
แล้วหนูต้องเรียนหนังสือ ถ้าหนูไม่กินขนมน่ะ แม่ถึงจะไปส่ง
ลงมา
ไม่กินขนม โอเค <laughs> อ้าว สรุป ถ้าอยากให้ไปกับแม่ต้องไม่ซื้อขนม ถ้าจะมากับน้าจะได้ซื้อขนม ดีมาก พอจากนี้ก็ไม่ต้องซื้อขนม ก็ไปกับแม่ ส่วนดิฉันก็ไปโรงเรียนแบบชิลมาก ชิล ชิลมาก ชิลไปไหนอะ โอ๊ย 45 แล้ว 7 โมง 45 นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อซองขาวก่อนนะคะทุกคน อุ้ย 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 มาก็ไม่ได้ มาไม่เห็นเลยนะรถเมื่อกี้นี่ เกือบจุ๊บข้างฉันแล้วไหมล่ะ ชึบ เงินในบัญชีไม่พอใช้ ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม ทำไมเหมือนจะไม่มีเงินในกระเป๋า อ๋อ ซองจดหมายเหรอ โอ้ย ไม่ใช่เงินตัวเองทั้งนั้นเลย 110 บาทถ้วน I have 110 baht. That's own as my own money. That's another is another <laughs> the money on my bag, my wallet.
ฟ้ารักพ่อ My sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พอร้อยจิ้มสองสามสี่ห้า ห้า ใจเลยที่ฟ้าให้ รักที่ ไม่ใช่ฟ้านะ ไฟไฟอื้ออื้ออื้อ <laughs> สู้ สู้บจักหลีกทางทางออกประเทศไทยนะคะ ตรงนี้ ทางออกประเทศไทยใครอยากจะออก นะคะ ก็เชิญออกทางนี้นะคะ เข้าตั๋วค่ะ ทางประเทศไทยก็ต้องเป็นด่านใช่ไหมคะ ทางเข้าประเทศไทยก็ต้องเป็นด่านใช่ไหมคะ <laughs> ทางออกประเทศไทยแสดงว่าพื้นที่ที่ออกไปตรงนั้นจะไม่ใช่ที่ประเทศไทย เดี๋ยวเขาก็จะมาตีกินว่าคุณเขียนตรงนี้ว่าอ๋อ คุณเขียนว่าทางออกประเทศไทย แสดงว่ามันไม่ใช่ทางออก เอ้าเอ้า โอ้ลืม ว่าจะไปซื้อของนะคะ ช่วงนี้สมัครแมทคอนเทนต์นะคะ เราจะล่อเด็กน้อยด้วยการเอาขนมไปล่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันอีกสักนิดนึง เออสอง สามคนเนี่ยเขายังไม่ไปโรงเรียนนะคะเนี่ยเขากำลังจะไปนะคะ เออจ้ะ เขาไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ เด็กๆไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ กับคุณยาย ว่ามีเงินให้ฉันเหรอ ว่ามีเงินให้ฉันเหรอ <laughs> เมื่อวานนี้เขาบ่ได้ออกจักบาท
ไปออก
พี่ฟิล์มพี่น่านออก สิไปไส แม่นอยู่
เออเดี๋ยวสิโอน
Thank you. In the morning เด้อ In the morning เด้อ <laughs> <laughs> ว่าอยู่เสียไปใส่พ่อขอนั่นเองใช่500 บาทจำได้แล้ว <laughs> จะได้เงินคืน500 บาทว้า หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักที่มี โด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 ฟ้าหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม ฟ้ารักพ่อ อุ้ย อุ้ย โอ้ยเอาขนมไปแจก กีฬาสีโรงเรียนบ้านใต้โรงเรียนเขมราช อุ้ยจัดเร็วดีจัง ดีงามมาก โอ้จัดเร็วมากเลย ดูผู้ปกครองมาถ่ายรูปนักเรียนมาแตกแตกตึงแตกตึงแตกตึงนะคะวันนี้โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวพอโรงเรียนบ้านใต้จัดแล้วนี้เดี๋ยวบ้านเหนือก็จะมาถามครูขาจัดกีฬาสีวันไหน อยู่หันแล้วโอ้แต่ คุณตาคุณตา นี่อุ้ย ชุดดุริยางค์อย่างแจ๋ว อุ้ย โอ้ชุดดุริยางค์อย่างแจ๋วเลยเขียวเยมอน เขียวเยมอน โอ้ยคุณตุ่นก็ตามเราอยู่ข้างหลังนี่เองนะคะ เงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม <laughs> ทำไมไม่ลงจากรถวะ อู้เสียง ชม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  อะไรเทมเทมเทมอะไรเทมเทมเทม เทมเทมยายตุนอยู่ข้างหลังยายตุนไปแล้ว แสดงว่าพัดลมแอร์อีฉันมีปัญหานะคะพอเปิดพัดลมแอร์ปุ๊บมันจะมีเสียงเร่งเครื่องแบบเปลกๆ อุ้ย โอเค ติดไว้อย่างนี้นะติดรถไว้อย่างนี้นะ เบาๆ อึ๊บอึ๊บ เรียบร้อย ไม่ได้ด้วยเล่ห์เราก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์เราก็ต้องเอาด้วยคาถานะคะ จำไว้ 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 เพราะว่า today มันเป็นวันศุกร์แล้ว แล้วมันจะเหลือเวลาที่จะต้องสมัครสอบอีกประมาณ 4-5 วัน แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ตัดทิ้งไปได้เลย นักเรียนไม่น่าจะมาสมัครสอบวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าจะสมัครวะ เพราะว่ามันมีค่าย ใจลอยฟ้าให้พอรักที่มี โลกจะฟ้า ในบัญชีไม่พอใช้ ขอโอนไปได้ไหม สายคือเก่าคุณเฟซสายคือเก่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กินหมูปิ้งดีไหมเนี่ย ถือหนังสือกลับบ้านมันจะไปตรวจ ว่าจะตรวจ ข้าวกล้วยน้ำบาวอะไร อ๋อ บ่ทันสั่งลืม หมูปิ้งก็ได้ รถมันหย่อกันนะคะ ก็เลยไม่ได้แวะซื้อ ว่าจะกินหมูปิ้งก็ได้ ช้าเพราะ อุ้ย เสื้อพันลง เสื้อพันอันนี้ เสื้อพันล้อ โอ้ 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 เอ้า ฉันก็สิไปแซงซ้ายแล้วก็ไปเลี้ยวบ่ได้เนาะ เอ้า ช้าๆ หน่อยนะคะ รถเก็บขยะ ชึมชึมชึม ชึมชึมชึม ชึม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  ชึมชึมชึม ชึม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  อุ้ย ว่าจะซื้ออันนั้นมาใส่ ที่ล็อก คุณนกสุครา นกสุครามาแล้ว คุณนกสุคราเซล ชึบชึบชึบ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ